เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota altis ปี 2006 ทรงสวยๆอย่างนี้ครับขายกันถูกๆเพียง 35,000 บาทเท่านั้นเองไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลกันได้สบายเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 67 นะครับใช้ยาวๆกันปีหน้าครับภาษีแอร์เย็นเจี๊ยบ 35,000 บาทครับสุดคุ้มไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับราคานี้ เจ้าของบอกซื้อไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องซ่อมแล้วนะครับพร้อมเอาไปใช้กันได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีปีหน้าครับ 35,000 บาทพร้อมใช้สุดคุ้มสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสนใจติดต่อได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ